เอาละค่ะทุกคนในคลิปนี้นะคะพี่การจะมาช่วยพี่หวานด้วยการแปลงร่างเป็นเนสซี่ที่อยู่บนบกนั่นเองค่ะทุกคน ซึ่งภารกิจของวันนี้ก็คือการที่พี่หวานต้องพาพี่การไปหาทะเลนั่นเองค่ะทุกคน ซึ่งจะเจอหรือเปล่าก็ต้องไปดูในคลิปกันเอาเองนะคะทุกคน แต่ก่อนจะไปดูคลิปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่หวานแล้วก็พี่การด้วยนะงั้นก็ไปดูคลิปกันเลยยาฮู
ถ้าทุกคนไม่กดไลค์คลิปนี้หมาตัวนี้จะตายนะครับผม ขอบคุณทุกคนมากครับตอนนี้หมาตัวนี้ก็ ไม่
โอเคต้องขอกล่าวสบายดีท่านผู้ชมทุกท่านเนาะขอต้อนรับสู่ช่อง 4GaNZe เนาะตอนนี้เราอยู่ในเกม minecraft เอาชีวิตรอด24ชั่วโมงนั่นเองเนาะ ก็คือวันนี้นะคะโอ้ <coughs> โอ้เสียงหายด้วย
แอม
<coughs> ก็คือวันนี้นะคะทุกคนเรามาเอาชีวิตรอดกันเช่นเคยทุกคน
แอมแอม
แต่ว่าที่ที่เรามาเอาชีวิตรอดนะเหมือนจะเป็นแบบว่าป่าแบบว่าดงดิบดิบที่ไม่สุกไม่ใช่ทุกคนโอ้เราเล่นไปแล้วมุกนี้ก็คือป่าที่แบบว่าป่ารกร้างนั่นเองอะทุกคนดูสิ
ป่าน้ำดิบๆที่ไม่สุก เฮ้ยมีหมู่บ้านแม่มดด้วยทุกคนดูดิ
เป็นป่าที่แบบป่าจริงๆอ่ะคือมีแต่ป่าอย่างเดียวก็มีแค่ภูเขาอ่ะทุกคนก็นั่นแหละค่ะทุกคนเราจะสามารถเอาชีวิตรอดได้ไหมเนี่ยจะไหวไหมเนี่ยทุกคน
ตอนนี้ผมก็แอบอยู่ในถ้ำนะครับผมกำลังถ้ำมองพี่หวานอยู่ ก็วันนี้นะครับผมจะมา ช่วยพี่หวานนะครับด้วยการแปลงเป็นเนสซีนั่นเองก็คือเป็น
แต่ก็ดีนะที่มันมีอาหารอยู่เมื่อกี้มันเห็นแตงโมแบบๆนี่ไง
ไดโนเสาร์นั่นเองนะครับทุกคน
แตงโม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 ลูกโตบ่อายนี่มีเยอะซะด้วย
โอ้ยหวานเจอแตงโม
ขุดมาก่อนเลยนะฮ่าดีนะที่มีอาหารเยอะนี่เอามาเลยทุกคน
ได้เลยหวานเดี๋ยวผมจะล่องหนไปนะครับผม ก็จะเป็นช่วยบวกแกล้งแล้วกันนะครับ
ชืบ
ก็เดี๋ยวเนสซีนี่คือจะอยู่บนดินแล้วกันนะครับแล้วก็พี่หวานต้องช่วยผมในการ
ซึ่งภารกิจของเราในวันนี้นะคะทุกคนก็คือจะตามหาหมู่บ้านที่สาบสูญนั่นเอง
เอ้ยไม่ได้ภารกิจของหวานคือการช่วยเนสซี่หวานตามหาทะเลเพราะเนสซี่
ก็คือหมู่บ้านที่สาบสูญก็คือหมู่บ้านอะไรคะนักเรียน หมู่บ้านที่สาบสูญคือหมู่บ้านที่หายไปครับอ๋อไม่ใช่ค่ะทุกคนคือหมู่บ้านที่เราจะหาวันนี้นะคะทุกคนก็คือ
เนสซี่เกยตื้น ผมอาจจะพูดเยอะไม่ได้นะครับเพราะช่วงนี้ผมเจ็บคอมากทุกคนนะช่วงนี้ก็
หมู่บ้านของแม่มดนั่นเองค่ะทุกคน นี่แฮ ขอขุดก่อนละกันอุ้ยเรามีเยอะจะเป็น 1 สแต็กแล้วอะ
อากาศหนาวนะครับก็ทุกคนอาจจะเป็นหวัดนะครับก็อย่าลืมรักษาสุขภาพกันด้วยนะจ๊ะเด็กๆ
อ๋อขุดอีกเยอะๆแล้วกัน ชึบ นี่ก็คือทุกคนจะอาจจะถามว่ามันคือหมู่บ้านที่สาบสูญยังไงอะพี่หวานแบบว่าคลิปก่อนก็เห็นก็ใช่ค่ะทุกคนแต่ว่าหวานจะบอกว่าในพื้นที่ที่แบบเป็นป่าอย่างเงี้ยที่มีแต่ภูเขาเงี้ยมันจะหายากมากๆทุกคนเพราะว่ามันจะอยู่ตามแบบว่าตรงที่ที่มันแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะแห้งแล้งเหรอหรืออะไรเงี้ยทุกคนคือมันจะ spawn ออกมาแบบว่าค่อนข้างจะยากนะเออแต่
ผมว่า ผมจะช่วยเอาอาหารให้หวานแล้วกันเพราะอาหารเป็นสิ่งที่สำคัญเอ้า
อ้าว อ้าวเอ๊ะเดี๋ยวนะ
นี่เหรอหมู่บ้านที่สาบสูญโอ้เจอแล้วเหรอ
อ้าว โอ้โห โอ้โห เอาหวานเพิ่งพูดว่ามันหายากไม่ใช่เหรอแต่
นั่นเดี๋ยวผมไปล่าเป็นเนสซีแล้วกันนะครับผมจะอยู่ในบ้านแล้วกัน
ก็นั่นแหละค่ะทุกคนก็
ผมจะอยู่ในบ้านหลังนี้
<laughs> ถึงมันจะหายากนะคะแต่ก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นนะคะทุกคนก็นั่นแหละค่ะไม่ได้ยากขนาดนั้นเนี่ยเห็นไหมทุกคน
แล้วผมก็จะเคลียร์ monster ให้แล้วกัน โอเค ผมจะไปล่าเป็นเนสซีเลย
คือทุกคนก็สามารถแบบว่าไปหาเจอได้ง่ายๆนะ
พี่หวานจะเห็นคอผมไหมเนี่ย
<laughs> เฮ้ยอะไรวะเนี่ยก็นั่นแหละค่ะทุกคนไหนดูซิมันจะมีของหรือเปล่า
จะ เห็นคอไหมเนี่ย
มันจะมีแม่มดอยู่นี่ไหมเนี่ยแม่มด
ไม่มีหรอก
มันจะมีแม่มดอยู่ตรงนี้ไหมเนี่ย
ไม่มีหรอกมีแต่เนสซี่
แต่ไม่เห็นว่ามีเลยนะตรงนี้ไม่มีอะไรเลยอ่ะไหนดูบ้านหลังอื่นซิจึ๊บ จึบจึบจึบก็ไม่มีอะไรเลยโอ้เดี๋ยวนี่อะไรเนี่ย
เฮ้ยไม่ไหวแล้วครับ
ฮะหัวอะหัวตัวอะไรเนี่ย
เฮ้ยต้องเฟกเนก่อน
เหมือนมันทะลุออกมาทุกคนหรือว่ามันโดนขังเหรอ
เนซี่
ดูสิตัวอะไรโอ้ตัวอะไรเนี่ยมีครีบด้วยอ่ะเดี๋ยวนะ
ช่วย ด้วย
ถ้าเป็นสัตว์น้ำมีครีบมันจะมาอยู่บนบกได้ไงอ่ะ
ช่วยฉันด้วย
ช่วยด้วยช่วยฉันด้วยเอ้า
ฉันโดนแม่มดร้ายจับมา
ทุกคนช่วย เอ้า ชื่ออะไรเนี่ย เนสซีฉันโดนแม่มดร้ายจับมาอ้าวแย่แล้วโอเคโอ้แล้วฉันจะเอาเธอออกมายังไงเนี่ยโอ้โหทุกคนแย่แล้วทำไงดี เราต้องไปหาที่ขุดแล้วแหละ
ใช่เธอต้องไปหาที่ขุดมาให้ฉัน
ที่ขุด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 ต้นไม้แถวนี้มีไหมต้นไม้สักนิดก็ได้ มีไม้ไหมเอ่ยมีทุกคน
ผมหาของขวัญตอบแทนให้หวานดีกว่าทุกคน
เดี๋ยวจะมาทำตัวคราฟทำที่ขุดแล้วก็ไปขุดหินกันนะคะโอ้มีแค่เดียวเองอ่ะจะไปพอได้ไงเนี่ย
ผมให้อะไรตอบแทน หวานนี้ทุกคน
ชึบโอเคได้ตัวคราฟมาหนึ่งแล้ววะ
คือหวานเป็นคนช่วยเราผมจะให้
ฮึบแล้วก็เราต้องการไม้อีกชึบโอ้มีอาหารด้วยเก็บก่อนแล้วกันฮึบฮึบฮึบเผื่อมันหิวด้วยโอ้ทุกคนแม่มดร้ายจับเนสซีมาเหรอเดี๋ยวนะแต่เนสซีมันหายากมากไม่ใช่เหรอทุกคนมันเป็นตำนานนี่
ให้เป็นอิโมจิหล่อเท่แล้วกัน อิโมจิหล่อเท่ ฉันนี่แหละตำนาน
แล้วมันก็เป็นแบบว่าในยุคไดโนเสาร์ด้วยอ่ะแต่ยุคที่เราอยู่มันคือยุคปัจจุบันนะยุคแบบว่า2022 อ่ะทุกคน
อะไรเนซี่ยังไม่สูญพันธุ์ไม่เนี่ยทุกคนเมื่อกี้โอ้ยดูหน้าเนซี่ดิ what the fuck
จะไปมีเนสซีได้ไง โอ้ทุกคนแต่ก็ไม่แน่หรอกก็มันคือในเกมอ่ะเนาะ ทุกคนตัดไม้กันก่อนดีกว่าโดนจับมานานแค่ไหนแล้วเนี่ย
เนซี่เป็นอะไรเนี่ยเพื่อน
ฮึบเก็บไม้ก่อน
นี่เนซี่มีเสียงนะทุกคนเนซี่มีเสียงด้วย
ฮึบแล้วก็เอามาทำ stick ต่อ
เสียงเป็นไก่นะครับ
วางโต๊ะคราฟก่อนฮึบ
เนซี่เสียงเป็นไก่
แล้วก็ทำ stick จึบ
นี่ผมให้ของขวัญหวานไปนี่แล้วกันนี่คือของขวัญสำหรับหวานนะครับ
โอเคแล้วก็ทำที่ขุดหินที่ขุดไม้ จึบดีนะที่แถวนี้มันมีหินเยอะทุกคนนี่ขุดก่อนแล้วกันเอามาแค่ 3 อันพอ
โอเคน่าจะมีแค่นี้นะ
1
นายหวานฉันกำลังส่งเสียงเรียกเธอ
ฮึบ 2 3โอเคครบแล้ว
ได้ยินไหมฉันกำลังร้องอยู่
รอฉันก่อนนะเนซี่ ฮึบทุกคนโอ้มันจะอดตายอยากแค่ไหนนะตอนนี้ฮึบโอเคโอ้กล่องคราฟก็เสียดายขุดก่อนแล้วกันโอ้ไม่ได้คราฟอะไรเลยทุกคนอึบอึบโอเคเนซี่ฉันมาแล้วโอ้ยจะเป็นไงบ้างเนี่ยจะตายหรือยังเนี่ยโอเคยังอยู่รอดฮึบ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 โอ้โอ้โอเคฮึบฮึบ
ไป ตักน้ำ
ฮึบเดี๋ยว
มาให้
ฮึบ ได้ไหมได้ไหม
ฉัน
ไปตักน้ำมาให้ฉันหน่อยเอ้าตักยังไงฉันไม่มีถังอ่ะดูสิกล่องมีถังไหม
ในตัวเธอในตัวเธอ
โอ้ถังโอ้ไม่มีอะไรเลยอันนี้คืออะไรเนี่ย ในตัวเธอ อะไรอ้าวเอามีได้ไงเนี่ยเอ้าโอเคไปตักน้ำตักน้ำโอ้มีน้ำตรงนั้นพอดีโอ้ดีนะที่มีน้ำแถวนี้โอ้สงสัยมันต้องขาดน้ำแน่เลยทุกคนเพราะเนซี่อ่ะมันเป็นสัตว์น้ำยังไงล่ะ
เนซีโมโหเนซีโมโหเนซีโมโหทุกคน <laughs> เนซีโมโหดูมุมมองนี้
ฮึบ
อ้อโมโหเว้ยโมโห
ฮึบ เอาเก็บตรงนี้ไม่ได้เหรอ
โมโห
ต้องเก็บตรงไหนอ่ะอย่าบอกแล้วต้องไปเก็บตรงข้างบนอ่ะ
<laughs> นี่โมโหอะไรเนี่ย
บ้าไปแล้วทุกคนมันจะไปเก็บยังไงวะเนี่ยโอ้แล้วต้องโอ้สงสัยต้องพยายามแล้วทุกคน
เฮ้ยเดี๋ยวฉันไปเองก็ได้วะ
อึบอึบโอ้ไม่มีแอ่งน้ำด้วยสิมีแค่น้ำตกตรงนี้ทุกคน
นี่ไงแอ่งน้ำหวานตาถั่วหรือเปล่าเนี่ยโอเค
โอ้ย โอ้ยช่างยากลำบากเหลือเกิน
ผมแช่แอ่งน้ำรอแล้วทุกคน
โอ้ โอ้ยอึบ
ก็ให้อันนี้ก็เป็นการแกล้งหวานนะครับก็ให้หวานไปหานะครับไกลๆ
โอ้ดูความพยายามของฉันแล้วกันเนซี่ โอ้ยทำไมต้องตักน้ำทำไมเธอไม่เดินมาตรงน้ำเองล่ะโอเคได้น้ำมาแล้วโอ้ทุกคนได้มาถังหนึ่งฮึบ ไหนเนซี่อยู่ไหนเนซี่อยู่ไหนเนซี่อยู่ไหนอ๋อนี่ไงมันอยู่ในหลุมทุกคนอ้าว
<laughs>
อ้าวมันมีน้ำตรงนี้ด้วยอ้าว มันมีน้ำตรงนี้ด้วยเหรอโอ้ยฉันลืมฉันน่าจะไม่เห็นน่ะฉันพยายามไปตักตรงนู้นโอ้ไม่เป็นไรอะ เอาน้ำเพิ่มไปแล้วกัน ตักเผื่อไว้ดีกว่าทุกคนเผื่อมันจะเอาน้ำนู่นนี่อีกเก็บไว้แล้วกัน แล้วเธอไปทำยังไงไปทำอีท่าไหนทำไมถึงโดนจับได้เนี่ยไหนเล่าให้ฉันฟังสิแล้วทำไมหมู่บ้านนี้มันร้างจังเลยอะปกติมันต้องมีแม่มดเยอะไม่ใช่หรอแต่ทำไมมีแต่ช้างมีแต่สัตว์อะ
ฉันกำลังไปช้อปปิ้ง และถูกโปเกบอลปาใส่
ฉันกำลังไปช้อปปิ้ง ในทะเลมีช้อปปิ้งมีห้างด้วยเหรอแล้วถูกโปเกบอลปาใส่ฮะ
<laughs>
โปเกบอลนี่แม่มดถึงขั้นเล่นโปเกบอลเลยเหรอเพื่อจับเธอเนี่ยนะ
ฉันขอบคุณเธอมาก
ก็ โอเคฉันเชื่อก็ได้
ที่ช่วยฉัน
ฉันขอบคุณเธอมากที่ช่วยฉันโอเคไม่เป็นไรฉัน้ก็
ฉันจะให ของตอบแทน
ไม่ได้หวังอะไรหรอกแต่ก็ฉันเห็นคนลำบากอะก็เลยช่วยฉันจะให้ของตอบแทนอ๋อไม่เป็นไรฉันไม่ได้ต้องการหรอกฉันแค่มาเอาชีวิตรอดเฉยๆอะฉันไม่ต้องการอะไรหรอกฮะอันนี้คืออะไรอะมันคืออะไรที่จะให้ฉันเนี่ยคือเฮลิคอ่ปเตอร์ไม้ไผ่เหรอ
อิโมจิรอเท อิโมจิรอเท
มันใช้ได้จริงไหมเนี่ยมันมาจากเธออะเธออยู่ในน้ำมันจะเปื่อยหรือยังเนี่ย
่ เธออยากได้อะไร
ไหนดูซิ ปึ๊บ โอ้เหมือนมันจะทำให้กระโดดสูงขึ้นนะโอ้นี่ไงแต่มันบินแบบบินเลยไม่ได้ทุกคนมันแค่กระโดดสูงขึ้นเธออยากได้อะไรอีกไหมขอมาได้เลยขอได้จริงเหรอ
อีกไหม ขอมาได้เลย ได้
ขอคิดก่อนนะ
แต่มีข้อแม้ตรงที่เธอต้องพาฉันไปส่งทะเล
งั้นฉัน ขอเพชร1 stack แล้วกัน ขอแค่นี้แหละเพราะว่าฉันจะไปเอาไปทำอาวุธแต่มีข้อแม้ตรงที่เธอต้องพาฉันไปส่งทะเลไปส่งทะเลเหรอ โอ้ฉันก็เข้าใจหรอกตัวเธอใหญ่อะเนาะเธอต้องอยู่ในน้ำที่มันกว้างแล้วต้องอยู่ทะเลน้ำนี่มันก็แค่แอ่งเล็กๆโอเคโอ้ทุกคนเราจะไปหาทะเลไงเนี่ยไหนกด F3 ดูสิ F3 มันดูพิกัดทะเลได้ไหมเนี่ยทุกคน ทุกคนสงสัยต้องใช้แรงลมแล้วแหละ
นี่ตัว
เขาบอกว่าให้เอานิ้วเลียปากไม่ใช่เอาน้ำลายใส่ตรงนิ้วแล้วก็
อี หยัง
ดูว่าทิศไหนเสียทุกคน นี่ตัวเอียงมันเรียกว่าช้างมันมีงาที่โอ้ มันมีงาที่แข็งแรงมากอย่าไปยุ่งกับมันแล้วมันอยู่เป็นฝูงด้วยเดี๋ยวมันก็ทำร้ายเธอหรอก เฮ้ยถึงเธอจะเป็นสัตว์ที่แข็งแรงแล้วก็ตัวใหญ่ก็เถอะแต่ว่าฉันว่าอย่าไปยุ่งเลยจะดีกว่านะทุกคนมันขออนุญาตแบบว่าใช้น้ำลายเลียตรงนิ้วแล้วก็วัดตรงทิศทางก่อนนะคะทุกคนอึ๊บแบบ
ฉันคือสัตว์ ทะเล <laughs> มันคือสัตว์ ในตำนาน หวานทำอะไรน้ำลายเลียนิ้ว
<coughs> ไหนดูซิ นั่นคือทิศตะวันออกนั่นคือทิศเหนือเฮ้ยขี่เธอได้เฮ้ยเจ๋งอ่ะอันนี้คืออะไรเนี่ยฉันคือสัตว์ในตำนานก็ใช่อยู่หรอกแต่สัตว์พวกนี้มันก็แข็งแกร่งไงมาเดี๋ยวฉันจะบอกทิศทางเธอนะเธอไปทางตรงเลยจากที่ฉันได้คาดการณ์จากแรงลมไว้อะนะเพราะว่าเหมือนตรงที่มีทะเลมันจะลมแรงเป็นพิเศษเพราะมันมีคลื่นนะอ๋อนั่นไง
เราไปกันดีกว่า นี่ไงเจอแล้ว โอ
เฮ้ยมีทะเลจริงด้วย
้ เจอแล้ว
เฮ้ยทุกคนโอ้การคาดเดาจากน้ำลายของเราไม่ผิดเพี้ยนว่ะทุกคนหุ้ยนั่นไงมีโลมาตรงนั้นด้วยเพื่อนเธอหรือเปล่า
คลิปจบแล้ว เธอขอบ คุณนะ
แล้วก็มีปลาแซลมอนตรงนี้เธอขอบคุณนะ
ไหนโลมา
อ๋อไม่เป็นไรฉันไม่ได้ว่าอะไรไหนไหนโลมานู่นนู่นกระโดดอยู่ตรงนู้นนั่นน่ะงั้นก็ขอเพชร1 stack ตามที่ตกลงกันไว้หน่อยสิเคอยากกินมานานแล้วฮะเดี๋ยวมันคือสัตว์ทะเลด้วยกันนะไม่ได้ไม่ได้เอาอย่า
อยู่ไหน เค อยากกินมานานแล้ว
โอ้ทุกคนเราคงจะห้ามไม่ได้แล้วแหละไปไกลแล้วอ่ะเราคงจะไปโอ้ทุกคนแต่เหมือนโลมาจะไม่ยอมให้กินง่ายๆนะทุกคนดูดิโอ้มันเรียกเพื่อนมาแล้วทุกคนไม่น่าไหวนะเนสซีแล้วเพชรฉันล่ะเพชร1 stack ที่ตกลงกันไว้ล่ะขอกินก่อนโอ้โอเคทุกคนเรานั่งรออ่ะนั่งรอตรงนี้ก็ได้อ่ะแช่น้ำรอเลยทุกคนอากาศร้อนซะด้วยโอ้อ่ะรอก็ได้โอ้
ขอกินก่อน
แย่แล้วทุกคนกินกินจริงด้วยวันนึกว่าจะกินไม่ได้ซะอีก โอ้โลมาอุตส่าห์สู้สุดแรงนะทุกคนแต่ว่าสู้แรงของเนซี่ไม่ได้จริงๆ
<laughs>
ไม่เป็นไรเธอกินเลยฉันอิ่มแล้วอ่ะกินเลยกินเลยฉันไม่เป็นไรฉันโอเค
ฉันสามารถทำเสียงโลมาได้
โอเคในเมื่อเธอกินโลมาไปแล้วอ่ะขอเพชรหน่อยสิ ฉันสามารถทำเสียงโลมาได้ก็แง่แหละก็อยู่ในน้ำเหมือนกันนี่นาเธอก็ต้องแบบว่าไปเรียนเสียงมันแน่อยู่แล้วแหละ
ได้ฉันจะให้เพชรเธอละกัน
เพราะคลื่นเสียงมันน่าจะไกลอ่ะเธอก็น่าจะฟังทุกวันแล้วก็แบบปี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 บอะไรเงี้ยฉันยังไม่ได้ถามเรื่องครอบครัวเธอเลยอ่ะ
ไม่ครอบครัว
แล้วเธอหายตัวมานานขนาดนี้แล้วที่บ้านเธอจะไม่สงสัยเหรอเขาจะไม่ออกตามหาเธอเหรอ
ฉันเป็นลูก
แบบพ่อแม่เธอหรือว่าพี่น้องเธอเนี่ยจะว่าไงอ่ะฉันเป็นลูกปลาวาฬอ่ะลูกปลาวาฬเหรอแต่เธอเป็นเนสซีนะเนสซีก็ต้องเกิด่จากเนสซี 2ตัวสิจะมาเป็นลูกวาฬได้ไงอ่ะ
ปลาวาฬ แม ฉัน เป็นแม่ แม่จะเป็นแมว
เธอไม่มีส่วนไหนที่เหมือนปลาวาฬสักนิดเลย ลำตัวเหมือนอยู่แต่ว่าคอเธอมันไม่ใช่ แม่ฉันเป็นแมวฮะ ใช่ป่ะ
<laughs>
ไม่ใช่ละไม่ใช่ละอันนั้นไม่ใช่ละไม่ใช่ละถ้าเจอข้ามสปีชีส์ขนาดนี้ใช่ว่าไม่ใช่ละงั้นถ้าสมมติหมูกับแกะออกมาเป็นหมาทำไงเลยที่เนี่ยหรือว่าปลากับแบบว่าปลากับนกอะไรเงี้ยแล้วกลายเป็นแมงกะพรุนทำไงที่เนี่ยใช่ว่ามันข้ามสปีชีส์เกินไปว่ะใช่ว่ามันเวอร์เกินไปอ่ะงั้นก็ฉันขอเพชรแล้วแยกย้ายกันได้ไหมไม่เธอยังไม่ตอบฉันเรื่องพ่อแม่เธอเลยอ่ะแล้วถ้าเธอหายเป็นแบบนี้ฉันจะทำไงดีล่ะเนี่ยฉันจะพาเธอไปส่งบ้านอีกไหมเนี่ย
ไม่เป็นไร
โอ้ทุกคนแล้วทะเลมันช่างกว้างใหญ่เฮ้ย
ฉันชอบที่นี่
ไม่เป็นไร ฉันชอบที่นี่
อาหารเยอะดี
โอเค ฉันว่าน้ำมันออกจะไกลนะอาหารเยอะดีโอเค
ขอตั้งชื่อ
ฉันว่าทะเลมันไกลนะถ้าเธอว่ายไปตามทางอ่ะฉันว่าเธอจะต้องเจอทะเลแน่ๆขอตั้งชื่อถามฮะขอตั้งชื่อถามชื่อเธอนะเธอชื่ออะไร
ตามชื่อเธอนะ เธอชื่ออะไร
ฉันชื่อหวานอ่ะ
ที่นี่คือทะเลหวาน
ฉันชื่อหวานเธอส่วนเธอชื่อเนซี่อย่างเดียวใช่ไหม
<laughs>
ที่นี่คือทะเลหวานโอ้กลายเป็นทะเลที่มีชื่อเราเฉยเลยทุกคน โอเคอย่างนั้นก็ได้ถึงจะไปหาตั้งชื่อมั่วไม่ได้เพราะคนอื่นเขาจะว่าเอาก็เถอะงั้นเธอพาฉันไปเที่ยวชมทะเลหน่อยได้ไหมฉันอยากขี่หลังเธอไปอ่ะ
ได้ดีครับ ก็มาดีครับ
เพราะว่าการที่ให้เพชรฉันเชื่อว่ามันน่าจะยากไปสำหรับเธอเพราะฉันพูดมาหลายรอบแล้วไม่ให้ฉันสักทีงั้นก็เอาเป็นว่าเธอพาฉันไปเที่ยวชมทะเลเอาละกันนี่ทุกคนแบบมีวาสนาที่ขี่หลังเนซี่ว่ะนี่ทุกคนขี่อะไรไปโรงเรียนกันเหรอคะทุกคนคงจะขี่รถกันใช่ไหมส่วนพี่หวานละขี่เนซี่เป็นไงล่ะ <laughs> ทุกคนดูสิโอ้แล้วตัวใหญ่มาด้วยน้องน้องน่ารักมากเลยทุกคนมันน่าจะไม่ใช่แบบช่วงโตเต็มวัยอ่ะน่าจะพอดีพอดีอ้าวเอาเนซี่ฉันตกเนซี่เนซี่กลับมาก่อน เนซี่ เนซี่ช่วยฉันก่อน